ของมันต้องมีอีกแล้วครับผม โอ้สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาทำการเปิดพิธี PK5 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันนะครับผม ป๊าดเนี่ย มัดให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> โลโก้สัญลักษณ์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ PK5
เอ้ข้างในมีชื่อนะพรชัยนะ
ข้างในนะครับ
มีรูปตะกร้อด้วย
นี่ชื่อแอดมินเองครับผมไม่ต้องกล่าวว่าเป็นใครนะครับผมพรชัยนะครับผมนี่ แก้ว ปักหมุดด้วยนะครับเนี่ย ทั่วไปจะเป็นสีขาวนะครับ ทั่วไปจะเป็นสีขาว แล้วก็พื้นก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ปกติจะเป็นสีเขียวครับผม นันยางนะฮะ ป๊าดเนี่ยงามปะ
ทั่วโลกมี15,500 คู่นะครับ
ทั้งโลกมี unlimited นะครับ มี 1,500 คู่เองครับ โอ
แต่จำหน่ายในไทยเพียงแค่ 5,500 คู่นะครับ
้ ว้า ดูอีกคู่หนึ่งครับ
1ใน 5,500 นะครับเนี่ย
1 ใน 5,500 ครับ ใครจะเป็นคู่ครองก็ จะรีบจับจองนะครับ มีจำนวนจำกัดแน่นอนนะฮะ
ไม่ใช่1 ใน 1,500 นะ
<laughs> ป๊าดเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับ เสื้อก็จะมีอยู่3สีนะครับผม มีสีดำนะฮะ แล้วก็ สีเหลืองนะครับผม พร้อมด้วยกับสีขาวนะครับผม ป๊าด หัวมันก็จะเป็น ออก สีเหลืองทองนะครับอุ้ย งามดีครับผม นี่ของมันต้องมีอีกแล้วครับผม โอ้โหของแท้ครับผม รีบจับจองนะครับ มีจำนวนจำกัดแน่นอนครับ ในโลกนี้นะฮะ มีแค่จำนวนจำกัดของพรชัยเขาแก้วนะครับผม ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ตำนานนะครับผม ตำนานนะฮะ นานกว่านี้ก็คงแหลกหมดแล้วครับผม โอ้ งามเลยครับผม